สวัสดีนักลงทุน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย ห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า 80% นะครับ ACY Security เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศออสเตรเลียค่า spread ถูกสามารถเทรด Bitcoin ได้นะครับ งานสัมมนาในวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ตอนนี้เหลือ 2 ที่นั่งนะครับ นักลงทุนสำหรับ 8 Cap นะ เป็นงานฟรีเรียนรู้แบบออนไลน์ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ แน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นักลงทุนครับ โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk off ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นจาก JPY และ US Dollar เนี่ยยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตาราง ขณะที่ตัวของ Bitcoin นะครับก็ได้มีการพุ่งขึ้นทะยานทำจุดสูงสุดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ตลาดนะคุณมันมีการปรับตัวอ่อนค่าตลอดทั้งวันเลย เรามาดูการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนะครับหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงกันสักนิดนึง ล่าสุดตัวของฟิวเจอร์สหรัฐนะครับดาวโจนส์ติดลบอยู่ที่ 0.02% S&P 500 ติดลบ 0.06% ขณะที่ NASDAQ ติดลบเยอะที่สุดเลยครับ 0.20% ตัวของตลาดฟิวเจอร์ในยุโรปก็ติดลบทั้งกระดานเหมือนกัน ตลาดหุ้นยุโรปในปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นตลาดหุ้นจริงๆนะตอนนี้ก็ติดลบทั้งกระดานเลย สะท้อนให้เราเห็นเลยครับนักลงทุนว่าคืนนี้ 21:30 น.ตลาดหุ้นสหรัฐมีโอกาสที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบสูงมากๆ หลายคนสงสัยว่าเปิดตัวเข้าสู่แดนลบแล้วจะยังไงครับ ส่งผลต่อทองคำหรือเปล่า จะทำให้ทองคำร่วงเหมือนเมื่อคืนไหม คือถ้าดูจากในส่วนของตัวกราฟจริงๆนะครับนักลงทุนผมเปรียบเทียบอยู่ในปัจจุบันนี้นะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยว่าตัวของดาวโจนส์กับตัวของ Dollar Index เนี่ยยังวิ่งตรงข้ามกันอย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นมันมีแนวโน้มที่เป็นไปได้สูงมากๆเลยครับ หากว่าตลาดอเมริกาในคืนนี้ที่จะเปิดตัวเข้าสู่แดนลบเนี่ยอาจจะยังสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ US ดอลลาร์ต่อไป แต่หากว่าตลาดเปิดลบแล้วและเริ่มมีการทยอยฟื้นตัว หากว่าดอลลาร์เริ่มอ่อน หลายสกุลเงินก็คาดว่าน่าจะฟื้นได้ด้วยเหมือนกันครับ ในส่วนของตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับ ในขณะปัจจุบันที่ผมดูอยู่นี้ 10 ปีติดลบอยู่ที่ 0.39% 30 ปีติดลบอยู่ที่ 0.99% สะท้อนให้เห็นเหมือนกันครับว่าดอลลาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแรงหนุนจากปัจจัยการที่ตลาดหุ้นต่างๆ มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับ แต่ว่าตัวของยิวสหรัฐเองก็ติดลบเหมือนกัน ก็เลยทำให้ดอลลาร์นี้เนี่ยยังขึ้นสู่หน้าตารางไม่ได้นะครับ เป็นรองเพียงแค่ตัวของสกุลเงินเยน ในส่วนของตัวราคาทองคำโดยรวมนะครับ ทางด้านของ FX Street มองไว้นะครับว่ายังมีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าได้อีกนะ และในคืนนี้ก็จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญด้วย ซึ่งก็คือตัวเลข Retail Sales นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะกระทบกับในส่วนของตัวราคาทองคำก็เป็นได้เหมือนกันครับ 20:30 น.จับตาดูกันให้ดีๆนะครับทุกท่าน แล้วนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับ